สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสถียรจันทำ Channel ครับ หลังจากเฮ็ดงานส่งงานแล้วเรียบร้อยครับ ขากลับออกมาก็มา ชมวิวชมบรรยากาศ ชายหาดก่อนสิ ข้ามสะพานสารสินครับ นะครับ มันครับเป็นชายหาดครับ เห็นบ่ครับตอนมันย้อนแสงจังหน่อยนะครับ พอออกไปทางนี้ก็สิไป พอจักกิโลก็สิไปข้ามสะพานสารสินครับ ออกไป เป็นช่วงขาออกนะครับ เป็นชายหาดครับ ผ่านไปผ่านมาก็จอด กินลมชมบรรยากาศได้ครับส่วนตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสามโมงครับ นะครับ ย้อนแสงจังหน่อยนะครับ ที่แรกว่าสิอยู่ทรงเบิ่งอัน ตะเวนตกดินลุหลังเพื่อนนะครับ แต่ว่ามัน ก็ใช้เวลาหลายก็ เก็บภาพบรรยากาศน้ำทะเลนะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ได้ชมแล้วกันครับนะครับชายหาดทราย ขาวงามครับ ช่วงน้ำขึ้นอยู่ครับ ขึ้นสูงนะครับ น้ำใสงามนะครับพุ่นครับเป็นภูเก็ตครับ เป็นเกาะภูเก็ตกันไปครับ เห็นบรรยากาศครับ ก็เลยจอดรถ ลองมาเก็บบรรยากาศภาพสวยๆงามๆให้เพื่อนๆได้เบิ่งครับรถจอด บนถนนครับ ชายหาดงามครับ หาดมันหลายครับแถวนี้ก็ นักท่องเที่ยวก็บ่มีครับส่วนมากสิไปแถวพู้นหาดอยู่ในเกาะพุ่นครับ ครับ อ้อมไปพุ่นนะครับไป เป็นเกาะเป็นสะพานข้าม ข้ามมาเกาะนะครับสะพานสารสินนะครับ สะพานรักสารสินในตำนานแหละครับ เออบ่ โอ้เรือประมงสองลำครับ โดนๆได้มานะครับก็เลยจอดแวะเบิ่งนะครับ มามีโอกาสได้ไปเที่ยวทะเลในเพิ่น เออ ย้อนแสงจังหน่อยครับนี่ตะวันตะวันครับ ตกนี่ครับยามแลงๆครับงาม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาที่บ่เคยมาก็แวะจอดเที่ยวก็ได้ครับ ผมมาทำงานก็ส่ำกับมาเที่ยวครับ แต่ว่าในชายหาดชายหยังก็ลงไปบ่ได้นะครับ รถใหญ่นะครับ เออ โอ้ขึ้นขึ้นสูงครับ สองเมตรได้ครับมา โอ้ ขึ้นสูงครับ เออนี่ขึ้นมาครับ
บ่ได้บอสก็มี
หลังจาก ถ่ายเก็บภาพไปแล้วก็กำลังเดินทางกลับครับ ครับ เพื่อจะไปข้ามเกาะ ข้ามไปฝั่งนั่นนะครับ พังงานะครับ จุดชมวิว หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร มุ่งหน้าไปข้ามสะพานสารสินนะครับผม นะครับก็เริ่มขึ้นจาก ขึ้นสะพานนะครับสะพานเนี่ยสะพานสั่งใหม่นะครับมันเก่าครับมาอยู่ข้างล่างครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แค่นี้เองครับน้ำตัดขาดแค่ซ้ำนี้เองครับก็เป็นเกาะได้แล้วครับ นี่ครับสะพานสารสินครับ ตำนานรักสะพานสารสิน นะครับ ข้ามมานี่ก็เป็น พื้นที่เขตจังหวัดพังงานะครับ
อยู่นี่มันมีปลาแดงปลาอันโตแดงแดงขายบ่วะ
แต่ก่อน ร้านต้มอยู่นี่แม่แซ่พ่อใหญ่บัตรกินแล้วติดใจป่ะ อยู่แถวใดอยู่ร้านสุดท้าย
มีปลาโตแดงแดงขายบ่วะ
ของฝากปลาทูหอม
บ่ปลาอัน โตแดงแดงอะนะ
นะครับเป็นปลาเค็มปลาหยังของฝากนะครับ สมัย สามปีที่แล้วครับช่วงโควิดซีซั่นแรกมาแล่นเนี่ยโอ้ยมา เฮ็ดงานพื้นที่เสี่ยงนะครับ บ่มีรถจักคันนะครับในเกาะภูเก็ตแล่น สะดวกสบายนะครับ ขับข้ามมาพื้นที่ จังหวัดพังงาแล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้จะเก็บ ภาพบรรยากาศเป็นช่วงๆให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตขับรถก่อนครับเดี๋ยวค่อยพอกันครับผม